สะใจเลย
อืด เอาถือบ่มาเนี่ย
บ่ถูกซ้ำ
บ่เหลือ
อืม
นี่หมานแท้ครับ ตัวหนึ่ง
เจ้าฝ่ามือ3 นิ้ว
กำลังกิน
สามนิ้ว
คุณในกระสังกระดิ่นหนึ่ง
กำลังแดดเดียวเลย
กระเด็ดเยอะดี
ตอนนี้ไม่มีแดดเลย
อ้วน
โอ้ดูมันบ้วนอ่ะปลาป่ะ
อ่า
ปลาไหมที่มันบ้วน หนึ่งสองโอ้มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้บาดนี้ถือหลายอยู่เนี่ย
นี่อ่ะ
นี่ โอ้
เนี่ย
หัวเสียบพี่เดียวข้างเครื่องหมดอ่ะ
ส่งเสียงมาเร็ว
เสียงมาเร็ว
คุณเรื่องฟ้านะตัวนึง
อาจจะกระโดดล่มแล้วเอา
หัวเสียบพี่เดียวนะ
กระโดดลงก็
บ่ลงดอกเอาไว้รอหมูใช่
เออบ่ลงบ่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตับ
บ่ลงบ่ได้ เดี๋ยวยอดิ้นนะหมูไม่มา
มันก็บอกเพื่อนมันดิอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ไว้ <laughs> ยอดิ้นทุกยิกทุกยิกเพื่อนก็บอกมาแล้ว ต้องเอามันออก
อย่ามาตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้นะมันบอกเพื่อนมันนะ
อืม
อืม
โอ้หน้าปวดอยู่เต็ง
อืม
ค่ะ เอาพี่อยู่ไหนแล้วอะ
อื้อหือ โอ้ ถือสุบาทที่เลี้ยง เป็นตามันนี่สิยกอ่ะ
เออ บ่เป็นตามันแล้วแต่บ่เมียอะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วตัวแล้ว
คันยกบาทได้ก็ เจ้าลาวเจ้าลาวแล้วบ่เป็นตา
ปวดแข้งปวดขาจังขนาดกันนะ
ดึงขึ้นบาทได้ก็ได้ดึงขึ้นบาทได้ก็ได้นี่ เป็นตาปวดน้ำอยู่
มันจะเป็นปลาซิวใช่ปะล่ะ
แม่น
ว้ายบ่ยกก็บ่มีแล้ว
ขาด <laughs> เมื่อยครับ
บ่มีเลยอะไปเฮาบ้านมื้อแลงเดี๋ยว อ่อนแอ
มาเด้อพี่น้องเลย เอามาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ <coughs> โอ้ยอ่อนซอน ปลาดปลาขาว ตัวใหญ่ครับ อือหือ
เอาจับ ท้ายเคาะตัวแดงงามๆก็ท้ายออกไป
เนี่ยพี่น้องนะ โอ้โห
โอ้สวยจังไปใครเด้เนี่ย
ครับแม่นอยู่หุ่นตัวบักใหญ่พี่น้อง
เออ อืมอืม
3 นิ้ว
มีบ่พี่น้องเอ้ยบ้านแถวไหนนี้ก็ เดี๋ยวสามดิน ตัวนี้ดินบวบะบวบะ
ยอจากศอกเนี่ย
10
10 ศอกจากเส้นครับ
จากเซน เซน25ที่
อืม ยอ10 ศอกเส้น25จ้ะ
นอนนี่10 ศอก เอ็น25มันก็เบาหอมแล้วก็ยกขันปลาใหญ่ดี
ขามันทีไรหึโดดแล้ว อันนี้ย่อ10 ศอกเลยพี่น้องนะอู้โอ้โห
แต่แม่ก็จะไปเอาแม่ตัวน้อยเอาก็ เอาตัวใหญ่ๆหั่นประจันมันว่านะ
มันอยู่ตัวน้อย
เออ
ขานหัวแล้วมันหลายมัน
แม่นความมันคันขวาก็
ครับ นี่รุ่นนี้กำลังเลยนะ
เออก็เลย ยกดีจังก็ นะ เห็นฟังมันว่าเขาเอามาส่งใหม่แล้วก็เอาบ่ เอาเนี่ยไปให้เดียวบ่
อืม ดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนครับ เย็น
มันนี่เห็นแต่ว่าขย้อน
บ่แดด
กลางห่มยังดี
โอ้โหได้หลายอย่างว่ะพี่น้อง
กลางเวลาไปก็เก็บไว้เท่านั้น แดดก็ดีโดนรถแดดรถก็แดดฮ้อนจัง ตากแดดเด้อ
พูดน่ะ เอาวิธีรุ่นนะ ตัวน้อย
เก็บปลาหมักไว้หมดเป็น200กว่าโลแล้วทีนี้ ได้เอาไปส่งกันยา
<coughs> คือบ่เลาะบ่เฮ็ดปลาร้าบางนี้นะ
กะหนะปลาร้านะ
เนี่ย
กะเฮ็ดปลาร้านะเนี่ย
ปลาร้าปลานิลเนาะ
โอ้เป็นโตโอ้ยช่วยดีจังก็
แม่นอยู่ครับ
ซ้อมไว้หั่นประมาณจาก10 กว่าโลอ่ะบ่ได้ซ้อมมันนะหมักไว้นะเป็น
อืม
200 โลแล้วที่
อืดโอ้เป็นตาหนักอยู่เนาะ สาม
เข้าอย่างนี้ ช่วงบ่ายนะตัวใหญ่มันมาดุ ตัวนั้นได้แปดตัวนะบักใหญ่เนี่ย
อืม มันเข้าเป็นเวลาเนาะ
อันนี้มันได้สามตัวนึงนะตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
ช่วงเช้าอะ
<coughs> บานอยู่เด้อนี่ หมานบ่มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ตัวใหญ่ผมครับตัวนี้ โอ้
ตัวอ้วนดียังก็
สอนนำ
โอ้โห
ครับพี่น้องหลังจากคลิปนี้ก็
อันนี้ นี่เนี่ยตรงนี้เขาบลอกเนี่ยเขาโพดเนี่ย
เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ รับชมรับฟังกันคลิปหน้าครับผม
เพราะว่าคนหลาย มื้อนี้คนหลายเขา
ท่านครับเอาเบิ่งดูบาทสุดท้าย
บ่ลอกออก
หมานบ่หมาน พามพาม ได้หนึ่ง แต้ม
ยาย พรุ่งนี้ก็มาใหม่นะ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาอีกวันนึง